เรียนเชิญรับฟัง สถานีกระจายเสียงออนไลน์สุดทันสมัย เจริญกระจายเสียง
SCWP.
มา
อ๋อโอเคกูเห็นการบันทึกข้างบนแล้วเทค2เหรอ
<laughs>
รายการเสงเข่งชิบหายรายการโอ้
เสียงเข่งที่กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย ไม่ได้กดบันทึก <chuckles>
SCWP นะฮะ The Return ที่ไม่พร้อม
Return มาก็เหี้ยแล้วเนี่ย <giggles>
เอาจริงนะคุณผู้ฟังอัดไปแล้วครึ่งรายการไอ้ที่เดียวเพิ่งบอกพี่ผมลืมกดอัด
<laughs>
นะไอ้ต้นก็พูดไปเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยแล้วกูทำสคริปต์ไว้เนี่ยอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เลยตอนนี้เอาใหม่โอ้
เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่ม ไอ้เหี้ย ไอ้ใครมา ไอ้จิ้ม ไอ้เจ๋อมา อ่ะ
เอาเริ่มรอใหม่นะฮะ
อืม
โอ้โหแล้วกูจะไหลเหมือนตอนก่อนหน้านี้ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยลูกแม่ข่ายบอสเลนเนี่ยแม่งเอ้ย
<laughs>
เป็นเจอุโซนะครับออกมาบอกว่าก็เนี่ยพวกบัตรไลน์แม่งทำปัญหาให้ผมเหลือเกินแม่งทำให้ผมเสียแชมป์อินเตอร์เพราะงั้นผมก็เลยไปเยือนสแมกดาวน์ซะหน่อยแล้วก็ทำให้พวกมันเสียแชมป์แท็กทีม แต่ก็มีคนหนึ่งที่ผมอยากจะคุยด้วยออกมาหน่อยดิก็จิมมี่ออกมานะฮะจิมมี่ออกมาจิมมี่ก็แบบว่าเฮ้ยเราดีกันแล้วใช่ไหมเรา
อืม
cool แล้วใช่ไหม เจก็บอกว่าไม่ก่อนที่เราจะคุยกันจะอะไรกันเสร็จเนี่ยเราต้องเคลียร์ก่อนว่าหนึ่งเราจะไม่ไปเป็นลูกน้องโรมันอีกแล้วนะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเราต้องไม่ยอมให้โรมันจิกหัวใช้อีกแล้วจิมมี่ก็บอกเอ้ยถ้างั้นขอเรียนเชิญไปสแมกดาวน์ไปคุยกับบอสเรนที่สแมกดาวน์เลยก็แล้วกัน <coughs> ไอ้เจก็บอกได้ <coughs> เดี๋ยวจะไปออกรายการด้วยเจอบอสเรนซะหน่อยถ้าไปคุยไปคุยมาเหมือนโหนกระแสวะ
<chuckles>
ช่างแม่งแล้วกันแล้วก็
อืม
<coughs> ยังไม่ทันอะไรเสร็จปุ๊บบัตรไล่นะครับมาทั้งก๊กเลยทามาทองก้าทองกาโลอาเจคอบฟาตูโซโลเซโคออกมากระทืบแต่จิมมี่กับเจก็สู้ได้นะครับด้วยเก้าอี้
อืม ผมชอบไอ้นี่ว่ะ ไอ้เหี้ย Jacob Fatu ที่แม่งแบบว่ายืนพนมมืออยู่นั่นน่ะ แล้วคือไอ้เหี้ยเหมือนพระประธานอะ แล้วแบบรอน้องเดี่ยวเขาสั่ง
ยืนแบบนะโมอ่ะ <coughs> แล้
รอน้องเดี่ยวเขาสั่ง
วพอบอสเดียวบอกว่าไปครับได้ก็ไป
วิ่งไปปุ๊บ ไอ้เหี้ยผมชอบจังหวะ
ตอนแรกเขามีเอาเก้าอี้อะล็อกคอเจไว้อยู่ตรงมุมแล้วก็จะวิ่งเอาตูด
อืม
bump อะแต่เจแม่งสวนด้วยการวิ่งเข้าไปแล้วปาเก้าอี้ยัดหน้าเจคอบกูโคตรชอบเลย
อืม <chuckles> <chuckles> ผมโคตรชอบเลย <chuckles> เห็นจังหวะนั้นแล้ว
<laughs>
ปัง <chuckles>
เหมือนถ่านตลกอะพาม
อืม พาม
อืม
<chuckles>
อ่ะโอเคแมตช์ต่อมานะครับเป็นแมตช์ที่ไม่รู้จะมีไปทำหาอะไรนะ ลูดวิกไคเซอร์นะครับเจอกับเชมัสรอบที่ร้าน
อืม อืม ครับ ก็ Brogue Kick ไป
แล้วก็จบแบบจืดๆไปด้วย Brogue Kick
อืม แพ้ไปนะครับ
ครับแต่ว่าเชมัสปั้มแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่252เป็นแมตช์ที่ปั้มที่ออกทีวีนะไกลมากนะ
อืม อืม
252
252 เองเหรอ?
252เยอะแล้วนะถ้าคิดถ้าว่าปั้มอาทิตย์ละครั้งอ่ะ
อ๋อ เออ ๆ อาทิตย์ละครั้งเนาะ อาทิตย์ละครั้ง อา ๆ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 
นะครับแมตช์ต่อไปนะครับเป็นเซรีน่าเวกาเจอกับไอวี่ไนน์ไอวี่ไนน์ที่เขา represent American Made นะทีมหลวงพ่อเคิร์ต
อืม
เจอกับLWO ที่ไม่รู้ตอนนี้ยังจะโก้อยู่หรือเปล่าคือมันจืดเหลือเกินตอนนี้
อืม
แล้วก็จืดตามคาดสุดท้ายไอวี่ไนน์ก็เอาชนะไปด้วย
อืม
Spinning Uranage นะครับแซมมี่เซนมาดักเจอจิมมี่กับเจหลังฉากนะครับก็บอกขอคุยกับเจหน่อยแล้วบอกว่าที่สรุปคือมึงดีกันแล้วเหรอมึงหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่โรมันทำกับมึงนี่คือตอนนี้มึงจะกลับเข้าไป Bloodline อีกแล้วเหรอเจก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นแต่มึงคงไม่เข้าใจหรอกแซมมี่เพราะมึงไม่ใช่ family นี่หว่าอ้าวแซมมี่ก็ได้จืดไปดิ
อืมอา นะ แล้วไอ้ที่ไปช่วยไปอะไร
นะ
ไป อะไรวะ ไม่ให้ตีโค ไม่ตี Kevin Owens ตี Roman Reigns แทนนี่คืออะไร
ก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
อ่ะต่อมานะครับก็เป็นเซธโรลินเซธโรลินเนี่ยออกมาประกาศว่าตอนนี้ผมอยากเล่นมอนฮันเหลือเกิน
อืม
นะอยากจะล่าแย้อยากจะล่าสัตว์ประหลาด
ครับ
สัตว์ประหลาดแม่งเสือกออกจอบอกเฮ้ยอาดัมเพียสบอกว่าเราไม่สามารถซัดกันในสนามได้แต่ตอนนี้กูไม่ได้อยู่ในสนามกูอยู่ที่จอดรถมาปะล่ะอยากเล่นมอนฮันปะล่ะเซธก็บอกอ้าวได้ดีน้องกูต่อจอยแป๊บแล้วก็วิ่งเข้าไปหลังฉากนะฮะ
อืม <chuckles>
อาดัมเพียสแม่งวิ่งตามมาบอกหยุดหยุดเธอหยุดกูละหาอาดัมเพียสบอกมึงทำแบบนี้ไม่คุ้มเลยไอ้เฮียเซธโรลินบอกกูไม่แคร์เพียสลบไปสักพักก็ซัดกัน ตุบตับตุบตับตุบตับเซธโรลินนะ
อืม
stomp ไอ้
พร้อม
บอสันลีดใส่กระโปรงรถ
ไอ้ Bronson Reed กูจะเรียก Jonah Rock ไอ้เหี้ย
นะใส่กระโปรงรถ
ผิด ๆ ๆ อา
บอสันลีดแม่งลุกขึ้นมาได้
อืม
เขาเลยสู้กันต่อสุดท้ายก็จบที่บอสันลีดแม่งจับเซต Death Valley Driver จากรถบรรทุกลงมาที่กองของ
จากไอ้ท้ายรถบรรทุกนะ ไม่ใช่แบบยอดรถบรรทุกนะ
จากท้ายรถบรรทุกลงมาที่กองของซึ่งกองของนี่แบบว่ากูเห็นกรรมการกับอดัมเพียสกดมือลงไปนี่แม่งยวบแบบโอเคคงสบายดีแหละ มุมกล้องมึง Triple H น่าจะกระโดดด่าพ่ออยู่อะจริงๆกูรู้สึกได้
<chuckles>
<coughs> นะฮะแล้วก็ตัดมาเป็นแมตช์นะครับเป็นแมตช์สามเศร้าหาผู้ท้าชิงแชมป์
อืม
tag team ของWorld Tag Team Champion นะก็จะเป็น The New Day นะครับ Kofi Kingston กับ Xavier Woods ที่สรุปมึงจะเอายังไงลักกระปิดลักกระเปิดเหลือเกิน พบกับ LWO นะครับที่เป็น Rey Mysterio กับDragon Lee แล้วก็
อืม
War Raiders นะครับไม่ใช่ Viking Raiders แล้วนะ ขอย้ำอีกทีเป็น War Raiders นะ
Dragon Lee นี่จืดจังวะ
มันปั้มดีนะวันเนี้ยมันปั้มโคตรดีเลยแต่คนทำให้มันจืดคือทีมมันแหละ
ก็ดีแต่แบบเออ อืม
แล้วก็มีเหมือนเดิมนะครับก็คือจริงๆ New Day มันน่าจะชนะไปแล้วแต่ว่าแทนที่ Xavier Woods จะมาสนใจกับไอ้สิ่งที่อยู่บนเวทีเสือกจะกระโดด Suicide Plancha ไปข้างนอกแล้วก็ว่าว
อืม
นะก็สุดท้ายก็เป็นWar Raiders ชนะไปนะครับแต่ว่าตอนก่อนจะจบแมตช์เนี่ย Kofi Kingston เนี่ยโดน Chad Gable ลากลงไปใส่ ankle lock อยู่ข้างล่างนะเพราะว่า
อือๆๆๆๆๆ
New Day มันชนะไอ้ American Made มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับ
เฮ้ย
ก็
อ่า
ฮะ
Rey Mysterio โดนไม่ใช่เหรอ? ที่บอก Kofi เปล่า?
อ๋อเรมิสเตริโอเรมิสเตริโอ
เออ คือผมยังคิดอยู่เลยว่าแบบไอ้เหี้ย
เรมิสเตริโอโทษ พูดผิด
ไอ้เหี้ยโดนตั้งแต่ยุค โดน
ไอโคฟี่คือคนโดนกดไอเลคือคนโดนจับใส่ ankle lock โทษ
ไอ้เชี่ย โดนตั้งแต่สมัย Kurt Angle เป็นแชมป์โลก ไอ้สัสเอ๊ย <chuckles>
โดนยาวๆเลยนะก็หลังจากนะครับอาทูธแม่งอยู่กับโทซาวะอยู่กับโอติสอยู่กับแม็กซีนคุยกันอยู่
อืม
เดอะบิทแม่งมาเฮ้ยโอไอทูธเราขอโทษว่ะเฮ้ยยกโทษเราได้ไหมเฮ้ยเรา Awesome Truth ด้วยเราได้แชมป์ tag team ตอน WrestleMania ด้วยกันทั้งคู่นะอาทูธบอกเฮ้ยโอ้โหดีกันได้ดิเพื่อนไม่มีปัญหาอยู่แล้วสักพักซัดหน้าไอ้เฮียมิดล่วงแล้วบอกกูว่าดีแล้วที่ไอ้ไวแอดพวกไวแอดเจอมึงรอบหน้ามึงตายหาแน่แล้วก็เดินออกมาเดินสวนกับพีทดันเอ้ยว่าไงบุชชี่พีทดันบุชพ่อมึงไง
<chuckles>
กูแบบเหี้ยอาทิตย์หน้ากูรู้สึกว่าพีทดันแม่งกระทืบไอ้เหี้ยทูนแน่ๆไม่รอดรู้สึกได้
<chuckles>
แมตช์ถัดมา <coughs> นะครับก็ตอนก่อนหน้านี้คือไอ้อดัมเพียสอ่ะมันโทรไปด่านิกอัลดิสอยู่ว่าแบบมึงปล่อย Bloodline มันได้ไงกูโอเคแค่ให้จิมมี่มาสลับค่ายแค่คืนเดียวแต่ไอ้เหี้ย Bloodline แม่งมาทั้งก๊กเลยมึงรับผิดชอบยังไงสักพัก The Judgment Day เอามาขัดแล้วทำให้เพียสต้องวางหูดอมก็บอกว่าไหนอะแมตช์แชมป์โลกอะแมตช์อยากชิงแชมป์โลกโอ้โหเซียนไอสัตว์ดอมอยากชิงแชมป์โลกไอ้เหี้ยมึงจะผ่านกุนเทอร์ได้เหรอฮะ
อืม
ไอ้อดัมเพียสก็บอกโอ้เหี้ยลำใหญ่เหลือเกินเอางี้วันเนี้ยมึงไม่เจอแชมป์โลกแต่มึงเจอดิแชมป์โลกแล้วกันมึงรู้จักดีเลยมึงเจอเดเมียนพีท ดอมก็แบบอ้าวเชียชิบหาย ก็คือเจอกันนะครับ ก็ไม่แปลก โดนก่อกวนตลอดนะ คาริโต้ก็มา คาริโต้เหมือนโดน receipt ว่ะ รอบเนี้ย โดนแบบเหมือนแม่งโดน South Heaven แบบเต็มดอกเลยอะ
อือๆๆ อือฮึ ๆ
เหมือนจงใจออกมาโดน receipt อะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโดน
อาๆ
receipt คืออะไรนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเวลานักมวยปล้ำมันทำอะไรผิดเนี่ย มันเหมือนกับว่าบางทีแม่งจะต้องโดน receipt บนเวที ก็คือสมมติว่าเราเสือกไป stiff ไปต่อยใส่เพื่อนแบบลืมยั้งมือในอาทิตย์ที่แล้วจนเพื่อนหัวแตกเงี้ยอาทิตย์นี้มาเพื่อนต้องได้เอาคืน
อืม ก็ Receipt ที่มันแปลว่าใบเสร็จอะ
เออประมาณนั้น
อืม
แล้วคาริโต้เนี่ยคือมี controversial comment จากอาทิตย์ที่แล้วก็คือตอนที่ Iyo Sky กับ Kairi Sane เขามาคุยกับ Adam Pearce อยู่ แล้วเดินออกไปอ่ะไอ้คาริโต้มันเดินสวนเข้ามาดีบอกโอ้โหกูต้องเรียนภาษาจีนแล้วจีนพ่อมึงอะพวกเหี้ยนี่เขานี่คนจีนไอ้สัตว์
อืม อืม มึงไม่โดน Kairi Sane เอ๊ย ไม่ใช่ มึงไม่โดน Iyo Sky ด่าก็ดีเท่าไรแล้ว
เออ Iyo Sky บอกคนจีนจะไหน
ก็เหมือนตอนที่เขาอยู่ NXT แล้วมีคนตะโกนนะ "กลับปักกิ่งไปอีดอก" อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
เออบอกกูมาจากญี่ปุ่นอีควาย
Iyo <chuckles>
<chuckles> แม่งสวนแบบ I'm Japanese bitch <laughs> กูโคตรชอบ
ก็สมกับเป็นเขาดิ
<chuckles> แล้ว <coughs> ต่อมานะครับ
อืม
ก็
ก็โดนกัน
สุดท้ายเนี่ย มันโดนลุมแต่ว่าดอมเนี่ยคือแม่งจะตายห่าอยู่แล้ว
โดน อืม ๆ ๆ
แต่ได้ใช้ฉวยโอกาสรวบกดตอนที่เดเมียนพีซแม่งออกไปกระทืบเจดีข้างนอก
อืม
ก็เรียบร้อยโดนรวบกดดึงกางเกง1 2 3แพ้ไปนะครับ
อืม
แต่จบแมตช์เนี่ยคือเดเมียนพีซแม่งเอาหมดนะทั้งคาริโต้ทั้งไอ้ดอมไอ้ดอมนี่ยับหมาเลยโดนตีโดนเก้าอี้ตีซะเก้าอี้เบี้ยวเลยอ่ะ
คือ Dom Dom นี่แม่งชนะแบบนี้แพ้เหอะ
อืม
คือรวบกดได้ แล้วแบบมึงมัวแต่ดีใจบนเวที น้อง Liv กับ Raquel เขาก็แบบดีใจข้างล่าง อย่างเงี้ยเลย Damian Priest แม่งฟื้นขึ้นมา ไอ้สัตว์ชนะกูใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงโดน
อืม
โดน Razor Edge มั่งอะ เก้าอี้มึงอะ South of Heaven อีกที อืม
แล้วก็ที่หนักสุดก็เก้าอี้นั่นแหละฟาดปับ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 เอาซะเบี้ยวเลย
อืม <chuckles>
นะแล้วก็จบแมตช์ไปเอ้ยไม่จบแมตช์จบรายการไปด้วยแบบนี้แต่สิ่งที่แปลกคือหลังรายการอ่ะมันมีข่าวออกมาว่า match card ที่ Crown Jewel มันเพิ่มมาแล้วก็เป็นโรมันกับ The Uso เจอกับ New Bloodline แต่
อืม
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจงใจให้ออกมาตอนนี้เลยป่ะเพราะจริงๆมันควรจะประกาศตอน SmackDown week หน้าซึ่งก็เข้าใจว่ามันเทปไปแล้วนั่นแหละนะเข้าใจว่ามันเทปไปแล้ว
อาๆ ๆ ๆ
แต่ก็คิดว่าน่าจะมีแล้วก็ไอ้สปอยเลอร์ของ
ใช่ๆ
SmackDown เนี่ยมันก็มีมาแล้วหลังจากนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ3 2 1ก็คือเขาชูนิ้ววันกันแล้ว
อืม ๆ
ก็มีโรมันมีเจมีจิมมี่ชูนิ้ววันกันละอ๋อใช่แล้วก็ตอนก่อนจบรายการมีฉากหนึ่งที่จิมมี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์กับแซมมี่เซนให้เจแต่ว่ายังไม่ได้คุยเพราะว่าเขาไปเห็นว่าแซมมี่เซนอ่ะกำลังยืนคุยกับบอสเดี่ยวอยู่
อา อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง แต่คือภาพที่เห็นคือโซโล่อะอยู่บนรถกำลังจะขับออกไป แล้วแซมมี่อะยืนคุยอยู่ข้างนอก แล้วโซโล่ก็คือเปิดกระจกมาคุย บางทีก็อาจจะบอกว่าไอ้เหี้ยกูทำบัตรจอดรถหายว่าแซมมี่ไปหาให้กูหน่อย ก็ได้
<chuckles> ใช้ Sami Zayn ทำไมล่ะ
ถ้ามองโลกในแง่ดี
ไอ้เหี้ย เบ๊สัส
ฮะอะไรนะ
เบ๊สัส <chuckles>
เออ เอาเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่แบบไอ้เหี้ย อย่างงี้มันเบ๊ไป
แล้วก็ <coughs> มีข่าวนะครับ มีข่าวเล็กน้อย
อืม
จริงๆข่าวเนี้ยมันมาตั้งแต่ตอนเราอัดรายการวันอาทิตย์แล้ว แต่ว่าไม่อยากพูดทำใจไม่ได้
อืม
วันนี้พูดหน่อยแล้วกัน ก็คือดับ E นะครับ อาจจะมี แผนกับลุงทอง
อืม ครับ
เพราะลุงทองอ่ะเขามาทวงแมตช์ retire ที่
อืม
วินน่ะสัญญากับเขาไว้ แต่แบบไอ้เหี้ยลุงทองมึงลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้วินไม่อยู่แล้วเด้อ
อืม
นะ แล้วก็มีอะไรอีก ข่าว Samantha Irvin บอกว่าเหตุผลที่ออกจาก WWE เนี่ยไม่ได้ว่าจะไป AEW นะ คือตอนนี้แบบขอพักหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวจะบอกต่อว่าจะไปทำอะไรต่อกันแน่
อืม
เหมือนอยากให้เวลากับครอบครัว
ก็ถูก
ให้เวลากับครอบครัว
อืม อือฮึ
นะครับให้เวลาครอบครัวมากขึ้น <coughs> แล้วก็ ข่าว คริส เจริโก้กำลังจะหมดสัญญากับ AEW ตอนเนี้ยเหมือนกับ
อืม
ดับ E พยายามจะล่อ คริส เจริโก้กลับมาด้วยสัญญาการให้ไอ้ Hall of Fame Induction แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่า
อืม
คริส เจริโก้อยากจะกลับมาเลยหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับทาง AEW เองเนี่ยก็อยากให้ คริส เจริโก้ย้ายไปทำไอ้ อย่างอื่นอยู่ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการ หรือไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์ หรือไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์หลังฉากนะครับ
อืม อืม
แล้วก็พูดถึงศึกไอ้ Bound for Glory ที่ผ่านมาเนี่ย คือเขาบอกว่าค่อนข้าง success แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยน่าจะมี crossover กับนักมวยของ NXT เยอะขึ้น ทั้ง
อืม
NXT มาที่ Impact แล้วก็ เอ้ย
อืม
แบบ NXT มาที่ TNA แล้วก็
อืม
TNA ไปที่ NXT
อืม
นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw
ซึ่งดีดีมากๆ ดี
ดีดีดี
ดีมาก ๆ
คือ TNA อ่ะเขาพูดเลยบอกว่าตั้งแต่เขาเริ่มโคกับ WE อ่ะคือ เรตติ้งมันก็ดีขึ้น แล้วบางทีมันก็อาจจะมีแบบ
อืม
crossover storyline แต่ว่าเขากำลัง work on อยู่ว่ายังไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ Dolph Ziggler ด้วยก็คือ Nick Nemeth อ่ะแชมป์ตอนเนี้ย
อาๆ
เพราะเขาคือ Dolph Ziggler เก่าถูกไหม
ๆ ๆ
แล้วตอนเนี้ยเขาคือ
ใช่
Nick Nemeth แล้วเขาก็เอา JBL อ่ะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยอยู่ในบทตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป
อา อืม อ้อแล้วก็ใน อันนี้เราจะพูดถึง Halloween Havoc หน่อยไหม? นิดเดีย
Halloween Havoc พูดถึงหน่อยก็ได้นะครับ
วๆอืม
ก็คือ Trick Williams ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับกับ All Ego Ethan Page โดยที่ตอนจบแมตช์เนี่ย
อืม
คือดัตเอ Bubba Ray Dudley ออกมาช่วยด้วย
อืม
<coughs> ซึ่งก็คิดว่าน่าจะ
Bubba Ray เลยนะ
บับเบ้เรเลยไอ้บูลลี่เรเลยแหละ
อืม Bubba Ray เลยอืม
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าศึกต่อไปน่าจะเป็นปล้ำใน ECW Stadium หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
Philadelphia มั้งนะเนาะ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเห็นไอ้ ECW Arena หรืออะไรเนี่ยแหละก็คือจะเป็นแนว
อืม อา
hardcore เลยเออแล้ว
อืม
คิดว่าบูลลี่เลหรือบาบาเลดัตลี่เนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมเยอะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มี บทบาทเยอะทั้งใน WWE แล้วก็ทั้ง TNA ด้วย นะครับ
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกมี
คือ
ล็อกแซนเปเรสกับไอ ชื่ออะไรนะ คอราเจด
อ่า Cora Jade
แพ้นะครับแพ้ให้กับ
แพ้ทีมใหม่ Giulia กับ
ทีม จูเลียกับสเตฟานีวาเคีย
Stephanie Vaquer
นะ
Vaquer
ก็แพ้ไปนะครับ แล้วก็
ทีนี้
มีอะไรอีกอะ
เอ่อเออๆๆๆอาๆอาเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อน
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่ามีแมตช์อะไรสำคัญอีกโทนี่เดียงเจโล ชนะโอบาเฟมี่
อืม ป้องกันแชมป์ไม่ได้
ใช่ริชฮอลแลนด์ชนะแอนเดเชสแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยริชฮอลแลนด์ออกมากระทืบ ทริกวิลเลียมแหละแล้วก็บาบาเลต้องออกมาช่วย
อืมๆ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ริชฮอลแลนด์มีในสถานะอะไรเพราะตอนแรกเหมือนจะไปอยู่ Chase U แล้วก็หักหลัง Chase U แล้วก็ออกมาอยู่กับตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่าตอนนี้เป็นยังไง
อืม แล้วจะยังไงก็ไม่รู้เออ
แล้วก็แชมป์ North หญิงเปลี่ยนมือนะครับแชมป์ North หญิงเปลี่ยนมือ
อืม เอ
อ่ะก็ประมาณนั้น
อย่างงี้พี่ อีกข่าวหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ confirm นะสัญญาของ Joe Hendry กำลังจะหมด
<coughs> โจเฮนรี่เนี่ยเขาบอกว่า
ซึ่ง
TNA เนี่ยอยากจะต่อสัญญาอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้ฝึกอยู่ที่ PC นะ
ซึ่งก็คือผมก็เห็นว่าแบบ มันข้ามฝั่งคลองกันไปมาสนุกกันอยู่แล้วอะก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ต่างกันเท่าไรมั้งอะไรอย่างเงี้ยในแง่ของการโชว์อะนะ
แต่คิดว่าถ้าเกิดอยากให้โจเฮนรี่ถือแชมป์ได้โจเฮนรี่น่าจะต้องมาเป็นอยู่ใน roster ของ NXT อ่ะ
อืมถูกต้อง
เพราะว่า WWE ก็ยังคงมีอีโก้อยู่หน่อยๆตรงที่ว่าถ้าไม่ใช่คนของกูกูไม่ให้แชมป์อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆถามว่าให้ได้ไหมก็ให้ได้แหละนี่ทาง
อืม
TNA ก็ยังส่ง แซคคารีเวนที่เป็นแชมป์ X Division มาปั้มกับเวสลีย์อยู่เลย
คือ ผมอยากเห็นแบบว่า TNA คนของ TNA เป็นแชมป์ NXT คนของ NXT เป็นแชมป์ TNA อย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆอ่ะ TNA อ่ะสกอตต์ดิมอร์ที่ตอนแรกเขาทำ
เออ
Impact แล้วเขาไป co กับทาง AEW ถูกไหม ตอนนั้นที่คริสเตียนเคจเป็นแชมป์
อือๆๆ
Impact แล้วก็เคนนี่โอเมก้าเป็นแชมป์ Impact อยู่พักหนึ่งเขาบอกตอนนั้นน่ะคือมันได้ประโยชน์เยอะมากๆเลยสำหรับ
อือๆ
Impact ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิด
อืมๆ
WWE ยอมจะทำตามอย่างเช่นว่าให้มีนักมวยปล้ำของ Impact เป็นแชมป์ North หรือแชมป์ X Division ไปอยู่ที่ NXT อะไรเงี้ยคิดว่ามันน่าจะดีกับทั้งสองฝ่ายเยอะขึ้นแต่ก็ต้องดูด้วยว่าอนาคตจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้สกอตต์เดมอลก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ถูกต้อง อืม ใช่ ตอนนี้เป็นใครไม่แน่ใจเนาะ
ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ไอ้ชื่ออะไรนะ Dana White เหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาแล้วพอแล้ว
<chuckles> อันนั้น UFC อ่า
อา แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดเสริมหน่อยแล้วกันเนาะ ศึกต่อไปเนาะมันจะเป็น
ครับ
Crown Jewel เนาะ นะครับ เป็นวันที่ 2 กันยา
ใช่
เอ๊ย 2 พฤศจิกานะครับ แล้วก็จะเป็น
อืม
Survivor Series War Games เนาะ มันมีธงแคนาดาอยู่ด้วยอะ แข่งที่ Vancouver
อืม อืม
วันที่ 30 นะครับ แล้วก็เป็น Saturday Night Main Event นะครับ วันที่ 14 ธันวา
อืม
แล้วก็หมดแล้วของปีนี้
เป็นรายการชุบชีวิตนะ Saturday Night Main Event
อืมใช่
แต่เขาบอกว่าอยากจะทำให้มันค่อนข้างยิ่งใหญ่หน่อยก็คือเป็นการระลึกถึง Saturday Night Main Event ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
อืม
เห็นล่ำๆตอนแรกมีข่าวว่าจะเอาปาฮ้องมา แต่กูแบบ เออ ไม่ต้องก็ได้ <chuckles>
ก็คือรายการมันก็ยุคนั้นน่ะเนาะ ใช่ไหม เป็นยุคทองอะสมัยยุคทอง
อืม
Golden Era
80 80 ต้น
อืม
ๆ นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับรออาทิตย์นี้เดี๋ยวรอดูว่าวันพุธหรือพฤหัสถ้าอีนิวลงทันเนี่ย รายการนี่มึงเป็นใครวะ
อาจจะ
อาจจะได้เปิดตัวนะครับ
อืม อันนี้เดี๋ยวขอ ต้องขอแจ้งก่อน เพราะว่าคือผมมีปัญหากับหลังบ้านของไอ้ Apple Podcast มากๆ
อืม
นะครับ มัน login ไม่ได้ ก็เลยทำไงก็ได้ ทำไงก็ login ไม่ได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะลงเป็นวิดีโอไปก่อน เนาะ
มันเป็นใน YouTube เนาะ
ตอนนี้อัดไว้อยู่ที่ประมาณแบบไม่ถึง คือ 20 นาที เพิ่ง 20 นาที แล้วก็ 20 นาทีกว่า ๆ เนี่ยแหละเนาะ คลิปหนึ่งของเราเนี่ย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละประมาณนี้แหละ คือมัน digest ง่าย
ประมาณนี้แหละนะครับ
มันย่อยง่ายนะไม่อยากให้มันนานเกินไป
อืมนะครับ
ไม่อยากให้สั้นเกินไปนะ
อืมนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
อา
ยังไงก็
ประมาณนี้
ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังกัน ติชมยังไงก็ว่ามา <coughs> แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกหลังจากนี้ไปอาจจะมีให้โดเนทค่ากาแฟกันแล้วจริงๆจังๆนะ
อืมครับผม
ก็ถ้าใครสนใจจะโดเนทก็โดเนทมานะครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำข้อมูลให้แล้วผมจะไปเตรียมข้อมูลดีๆมาสำหรับรายการพวกมึงเป็นใครกันวะ
นะครับ
เดี๋ยวจะ
อืม
ทำรายการแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆแหละ เราจะปรับตาม feedback คนดูอยู่แล้ว ยังไงก็
หรือจะ โดเนต เข้ามา แล้วก็ request พี่ต้นว่าให้ทำ พูดถึงใครบ้างเนาะ
ได้หมดเลย หรือจะให้กูด่า Erik ten Hag ก็ได้ทั้งๆที่มันไปแล้ว
เอางี้ดีกว่า เนาะเออ ใช่ ให้พูดถึง Goldberg อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ ด่าโกเบิร์ก2ชั่วโมงให้ฟังหน่อยครับพี่อะไรเงี้ยได้นะครับ ถ้าเกิดว่าโดเนทมา
<laughs>
2,000 แล้วบอกด่าโกเบิร์กให้ฟังหน่อยครับเนี่ยกูจะนั่งอยู่ในห้องอัดเนี่ยแล้วกูจะด่าเป็นชั่วโมงให้ฟังเลย กูจะด่าแม่งตั้งแต่แม่งเริ่มปั้มใน Thunder แมตช์แรกยันแม่งมาอยู่ดับอีเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย คนแม่งแค้น ไอ้เหี้ย ผมนึกถึงปักษาว่ะไอ้เหี้ย Goldberg ปล้ำอย่างเหี้ย มีหน้ามาคุยอีกเหรอวะ
นั่นแหละ แม่งมีเหรอ Jackhammer Spear Clothesline แล้วก็ถีบหน้ามีแค่นั้น
<chuckles> ถีบหน้าไอ้เหี้ย Bret Hart ด้วย
จอห์น ซี
กูจำด้วยไอ้เหี้ย
จอห์นซีน่าแม่งจะมีตั้ง6ท่าเฮียโกเบิร์กไม่มี4ท่าพ่อมึงตาย
ไอ้สัตว์เอ๊ย ท่าที่ 6 แม่งเหี้ยมาก <chuckles>
หมัดสายฟ้าไหมล่ะมึง
อะ หมัดสายฟ้า
อ่ะ
อือ
ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยว
เคประมาณนี้นะครับก็
เราไว้พบเจอกันอีกทีในรายการกลางอาทิตย์นะฮะแล้วมึงเป็นใครกันวะกับ SmackDown ในวันเสาร์และ Pay-Per-View ในวันอาทิตย์นะครับแต่รายการเราจะไม่ยาวนะก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของทั้งสอง
อืม
host ด้วยจะได้กลับมาทำแบบเต็มตัวจริงๆจังๆกันสักทีคืออยากทำแหละ
ครับ
อยากทำใจจะขาดแต่ก่อนหน้านี้มันไม่ว่างนะ
อืม
โอเค
ครับ
เจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ